สียงเป็นอยู่ด้านซ้ายตลอดเลยวะผมไม่กล้ามองกล้องเลยอะ่ะ <c oughs> <c oughs> ดีครับเราผู้ชมที่น่ารักผมเอิมนะครับ โ <c oughs> ต่าทีนะครับพอดีตอนนี้เสียงหายนะเพราะว่าเล่นเกมนี้เนี่ยแหละครับยิดจนทรมานไม่พอเพื่อนบ้านของผมเนี่ยน่าจะคิดว่าในบ้านหลังนี้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วหรือมั้งเนี่ย <c oughs> ผมขอเกินนิดนึงนะครับพอดีผมเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมาผมก็เลยอยากจะหาฟน้ฟแฟนเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแบบว่าไม่มีเนื้อเรื่องไม่ต้องจริงจังอะไรที่มันมากจนเกินไปและผมก็ได้ไปเจอกับเกมฟนาฟ,ฟีโลมเกมนี้เข้าให้ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เกมเฟสแบนไนท์ <c oughs> เกมนี้ท,ทํา e โดย TSEG และเหมือนที่ผมเกินไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรมากไปกว่าฟ n a f ฟฟีโลมเลยเพราะว่าตัวผู้พัฒนาก็บอกเองนะครับว่าเกมนี้ไม่ใช่การรีเมคแต่เขาทําเกมที่ไม่มีเนื้อเรื่องขึ้นมาเพราะออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้สนุกกับการเอาชีวิตรอดในเกมนี้ และตัวเกมก็จะยากขึ้นเมื่อแต่ละคืนผ่านไปและที่สําคัญนะครับเกมนี้ภาพสวยใช้ได้เลยละ่ะคือต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้เสร็จเนี่ยผมเจ็บคอมากครับแล้วผมก็ไปหาหมอแล้วผมก็เจอหมอเตือนว่าอย่าหาก,กีตอะไรแบบนี้อีกนะครับเรียบร้อยครับผมโดนหมอให้ใบสั่งแล้วเรียบร้อยซึ่งผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้กันนะครับถ้าหากอยากจะให้กําลังใจผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพียงคนละไลค์เท่านั้นก็พอเลยครับ อุ้ยมาถึงไม่พงไม่บอกอะไรสักคำเลยเหรอออ้ยยางดีนะมีไฟฉายคู่ใจไงชิคาลูกพ่ออขวันเอ้ยขวันมาตรงนี้อุ้ยเปิดปิดเปิดปิดได้แล้วมันได้อะไรฮนะคือผมคิดว่าเราเล่นเกมได้ซะอีกไม่ครับไม่ได้อุ้ยไพเรตโคบอยู่นี้เลยเหรอเนี่ยเวลาวิ่งมันมีเฮดบ็อบนะครับดังนั้นอาจจะเมาหัวได้นะ ผมต้องดูเลยเยอร์ร้านให้ได้ก่อนนะอันนี้แบ็ k สตรีไงทุกทุกคนหวังว่าจะไม่จำสแกกันนะแบบเดินเข้าใกล้แล้วก้ออาอฮตอนนี้ผมอยู่ในหุน่น <br ug> จะว่าไปนี่ลูกก็ตัวสูงกว่าที่พ่อคิดเยอะเลยนะโอ้โหมีเสียงฟ้าผ่าด้วยวันนี้แนนได้ยินหรือเปล่า โอเคอีกฝั่งเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเป็นห้องพาร์ทแอนด์เซอร์วิสน่าจะใช่แล้วอันนี้มีอะไรเดี๋ยวนะนี่ออฟฟิศเราเหรอถามจริงอยู่ใกล้ๆใกล้ๆพวกมันเลยนะ<ม>โอ้โหเก็บดีครับโอ้โหจริงด้วย ไม่อยู่ตรงนี้เลยกูจะหลบยังไงครับเนี่ยหรือว่ามันมีอีกห้องหนึ่งอยู่นี้โอ้แต่แมปอย่างกว้างโอเคตอนนี้ตีสองเลยครับผมไม่รู้นะว่ามันเดินหรือยังอ <c oughs> นี่คือหุ่นที่ไม่ได้ช้ทำไมไฟเป็นอย่างนั้นะไปดิไหนทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยถ้าหากตรงนี้เป็นออฟฟิศจริงๆก็ชิบหายครับแค่นั้น โอเคเฮ้ย okay. huh? นี่มันแฟนอาร์ตของผมนี่โอ้โ oh, หนี่มันคือน,นายอ่ำสุดหล่อแซบนี่นาต้องขอว่าคุณแฟนอาร์ตสุดเท่จากค oh ุณ oh. มิวด้วยนะครับโอ้โหสิ่งไรผมผมเริ่มไม่ไม่แน่ใจแล้วล่ะโอตรงนี้ไม่ใช่ั้งอันนี้ห้องน้ำ เอาละผมขอเออหาห้องยามก่อนก็แล้วกันอโซนด้านในนี่งงยิ่งกว่าเดิมอีกเนาะนี่ปะฮะนี่ห้องยามอยู่ตรงนี้หรือก็คือตรงนี้ครับเข้ามาโอ้โหในส่วนของตรงนี้นี่คืออันนี้มากเลยนะลึกมากเลยนะครับเนี่ยไม่ชินเลยเว้ย มีประตูซ้ายขวาด้านขวายมีพลังงานด้วยหรอเพิ่งสังเกตเห็นอุ้ยบอลนี่บอลหายบอลนี่บอลบอลนี่บอลไปไหนเอ่ยอุ้ยบลอน สิงชิก้าเดินครับทีนี้เอาสลอนไปเลยอะทีนี้ออกไปว่าเราคือเราเราฟรีโลมได้เลยครับเราแบบว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องอยู่ในในในกล้องก็ได้อะทีนี้สิงชิก้าลงโอ้โหอยู่นี่แคมหนึ่งถ้าหักสองจากมุมนี้แปลว่าจะมาตรงนี้กันนี่ไงตีสี่แล้วนะบอนนี่บอน เราปิดประตูได้โอเคคือหน้าคือกล้องมันไม่ใช่อย่างนี้ฮะมันจะอยู่ด้านหลังเราอันนี้ความชิบหายอยู่ตรงที่ว่าอ่าซ้ายขวาเนี่ยผมจะมึนหรือเปล่าอันนี้ด้านซ้ายของเราครับ เนี่ยด้านซ้ายของเราถ้าหากเขามาถ้าหาเราเอาหน้าเราเอาหน้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไปว่าตรงนี้คือด้านขวาเราอุย้ยมาสองตัวเลยชิก้ามาครับ30%นนี่นะอาจารยอาจาลูกรัก ใจใจไ,ไม่เจอแม่ผิดทางจริงด้วยแม่เอ,อ้ยไม่น่าทำกับพ่อแบบนี้เลยมีพัปปี้ด้วยเหรอโอเคเราลองไปสำรวจตรงนี้หน่อยดีกว่าฮะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้สำรวจใช่ไหมล่ะฝั่ง ตะกี้คือเราเออ่ฝั่งไหนนะผมผมหลอนล้านละตรงนี้มีห้องด้านหลังอีกหนึ่งห้องอันนี้คือห้องพาร์ทแอนด์เซอร์วิสของจริงแปลว่าผมอยู่อีกฟากหนึ่งเลยครับโหโอเคตะกี้ตรงนี้คือด้านขวาครับ แล้วผมอมองชิก้าจากตรงนี้ไงผมไม่รู้ว่ากล้องมันอยู่ส่วนไหนของแคม18นะครับมุมนี้เหรอแล้วผมเห็นะเขาเดินมาใกล้ตรงเนี้ยแบบเดินมาทางนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงเนี่ยด้านด้านขวาของเราเพราะว่าผมคิดว่าเราเอา,เอา,เอา,เอาหน้าเข้ากำแพงตรงนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะเนี่ยคือหน้าเราไปตรงนี้และทางมันทางมันมาสิ้นสุดตรงนี้แล้วเข้ามาดังนั้นก็หมายความว่า เนี่ยหน้าเราอยู่ตรงนี้ครับแล้วด้านข้างอยู่นี้แต่ว่าผมควรจะเห็นชิก้ามาทางแคมสิบสถ้าอย่างนั้นไม่ควรจะเป็นแคม8ที่นางเดินมาตรงนี้นะโอ้โหปิดพัดลมได้ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นหรอกนะโอ้ปิดได้ด้วยปิดปิดได้ด้วยอันนี้ล่ะเอากินไม่ได้ประตูตรงกลางมีด้วยด้านหลังเราซึ่งถ้าตามในกล้อง มันอยู่ตรงนี้ครับแคม8หรือว่าตะกี้ชิก้ามันเดินทะลุมาตรงนี้แล้วก็เข้าห้องนี้มานะโอเคสมกล้องนี้ผมว่าคิดว่าเป็นที่สุดครับแล้วก็ฟอ็อกซี่เราไม่รู้ไงครับว่าฟ็อกซี่เขาจะวิ่งจากตรงไหนมาตรงไหนมีความเป็นไปได้ที่ฟ็อกซี่จะมาเนี่ยแคม15ไหลาตามเมาส์ผมมาเลยแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง,งมาเอ่อมาจบอยู่ที่ด้านซ้ายเรานะครับ คิดว่างั้นนะถ้าหากผมไม่หันไปแล้วผมไม่โลกก่อนไปแล้วอย่างน้อยการเคลื่อนไหวของมันก็เป็นเรียวทาม่ะนะขนาดผมไม่ได้ทำบ้าเลยนะ50% 4สถามจริงอุย้ยไปแล้วครับน่าจะอยู่ตรงนี้กันนะมุมนี้ไม่ก็มุมนี้คือมันเดินไปหลังร้านใช่ไหม ก็จะมีสองกล้องคือกล้องซ้ายกล้องขวามีซ้ายได้ยินเสียงเดี๋ยวนะเฟดียังนิ่งอยู่ผมหาไม่เจอเลยสักคนนะตอนนี้ผมก็เลยโลกไปหมดแล้วโอเคแคมแคมแคม,แคมไหนนะแคมหนึ่งเหรอไม่ใช่แคมเก้า เดินไปถ้าหากตรงไปก็น่าจะแคม6หแคม9เข้าหไม่แคม19สิผูดผิดนฮะเดินตรงไปเข้าแคมห้องน้ำไม่เฮ้ยมันเข้าห้องน้ำหรือเปล่าหรือว่าเราไปซ่อนห้องน้ำตลอดทั้งคืนเสียงอยู่ อยู่แคม14สิบสี่ฮะอยู่แคม13สิบสามมีความเป็นไปได้ที่จะมา20 20โอเคซ้ายหรือขวาเท่านั้นแหละโอ้โหดับต่อหน้าต่อตาเฟิร์สไนท์คอมพิ่ครับโอ้ ให้ออกไปดูหน่อยไม่ได้เหรอเขาออกไปดูหน้าหน่อยเธอคืนที่สองต่อเลยครับโออเหมือนโทรศัพท์เข้านะครับแปบ๊บหนึ่งโอ้ oh, oh, นี่มันโดนเนตค่าน้ำพึ่งมะนาวนี่นะเ oh. ขาคุณส0สิบาทจากคุณขวัญเลิศใจลักด้วยนะครับ oh. อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากรู้ผมไม่รู้นะว่ามันเขาเรียกว่ายังไงนะมันมันล็อกโมเดลเพยเยอร์ไว้หรือเปล่าเอ่อไอที่ผมหมายถึงนะผมหมายถึงว่า มันล็อกจุดนะที่เราอยู่หรือเปล่าคือผมก็ไม่รู้สิว่าผมจะอยู่ในห้องได้ทั้งวีทั้งวันหรือเปล่านะไม่รู้ว่าแบบนั้นมันจะตื่นเต้นด้วยหรือเปล่าแต่ว่าคือถ้าหากสมมุติว่าเออผมหลบในห้องน้ําอ่ะเออทุกคนคิดว่าเออมันจะเข้ามาในห้องน้ํากันไหม <c oughs> ถ้าเข้ามาในห้องน้ํานี่คือคาที่เลยนะคาที่เลยนะทุกคนผมโดนคาที่เลยนะใจมันอยากรู้จริง ใจมันอยากรู้นั่งโอ้โหมีนั่งหลบด้วยเหรอแปลว,ว่า <c oughs> โอเคไม่อยู่ในห้องน้ำกลัวละกลัวละจ้าโอไปิดไไปิดเกมให้มดนะกินไฟกินไฟกินไฟไม่รู้เกี่ยวไหมกูปิดอย่างเดียวถ้าร้านนี้ใช้ไฟร่วมกันก็แปลว่า ชิบหายละพิธานี่น,นี่นี่่ไป้เจ็ิปิดพัดลมปิดทุกอย่างครับขี้เหนียวเล่นอยู่แค่นี้เล่นอยู่แค่นี้ <laughs> นน <laughs> จริงจงมาเล่นอยู่แค่นี้ก็ได้นะเอาเข้าจริงเลยครับเราไม่จำเป็นต้องดูกล้องก็ได้นะไปแล้วพ้อใหญ่บอนนี่ แต่ว่าไปตีสองก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มันหยุดด้วยครับแต่ว่าในนี้ไม่เห็นเนาะในนี้แบบว่าไม่เห็นบอนนี่อยู่ตรงนี้คือในนี้เหมือนจะเป็นภาพครับเหมือนเป็นภาพวาร์ปหรืออะไรแบบนี้มากกว่าโอ้ชิก้าขยับแล้วเรียร้อยอย่างน้อยก็มีดีทำไมทำไมเดินไปคนละข้างแล้วบอนนี่น่าจะงงกับชีวิตอยู่ครับ ส่วนผมก็งงเหมือนกันวพราะผมจะเอายังไงดีไปทางซ้ายโอเคแคมปสิบเก้าอ่ะมาดูกันว่าน้องหนูเขาจะไปไหนสิบเก้าโอเคโอ้มันขยับด้วยครับแต่เฟรมเรทมันอาจจะน้อยนอยหน่อยเนาะเออแต่มันก็ดูดีครับดูดีเราปิดเราปิดกล้องได้ไหมแบบหปิดอะปิดปิด อ่ปิดไม่ได้ครับพอเปิดแล้วก็คือปิดไม่ได้คือจริงๆแล้วมันก็แค่ออกมาก็ได้ครับอไอชิก้าไปตรงนี้ไม่บอนนี่อยู่ตรงนี้ฮะแต่เะ่กี้ชิก้าเดินมาฝั่งนี้มันอ้อมหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจโอเคเข้ามานี่แล้วครทีรนี้เราจะดูว่าเข้ามาชิดทางเราเงิ้ก็แปลว่าตรงนี้ครับด้านขวาแต่หยุด ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมโอเคใจดีจริงๆเลยชิก้าอยู่นี่แคมสิบหกถ้าหากเดินมาตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาฝั่งนี้ของเราทั้งหมดแต่ว่าตีสี่แล้วอ่ะผมคิดว่าผมไม่น่าจะตายแล้วะไม่แน่นางอาจจะเดินผ่านห้องนี้ได้ผมกําลังเรผมผมกําลังเอ้อ ไอ้ที่อยู่ไหนครับแบบว่าวิ่งหุยห้ยฟัอกซี่หุย้ยแม่ย้อยหุย้ยโอ้เกือบตายไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว มันพังประตูใจ่ไหมเฮ้อย่าทำแบบนี้เลยใจพี่ไม่ดีเลยน้องมันพังแล้วโอ้โอ้ว่าอ,อย่าทำอย่างนั้นเลยอย่าทำอย่างนั้นเลยฟกซี ปกสิแกดโดนมองเหรอปกสิอีกนิดเดียวตีห้าแล้วยับยังช่างใจหน่อยนะอยับยังช่างใจหน่อยนะเพื่อนขอร้องล่ะนะฉันมองนายอยู่ตาไม่ได้ล้าไปไหนกี่โมงแล้วผมผมผมไม่กล้าหันไปมองเวลาตีห้าแล้วชับหายแล้วหายแล้ว ปิดแม่งเลยอุ้ยกลับม,มาแล้วโอ้โหวาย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 โอ้ยมึงพอผ่านนี่ปากแทบเลยโอ้ขึ้นที่สามครับโอ๊ะ <c oughs> โทรศัพท์อีกแล้ว <c oughs> โ้าว <c oughs> ขอบคุณคุณอามิฮิโตชิสุคุด้วยนะครับถ้าหากผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะขอบคุณสําหรับ100บาทนะครับแลวขอขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะคือถึงแม้ว่าเอ่อพวกพวกอนิมาโทนิกเนี่ยมันอาจจะวิ่งไม่เร็วอันนี้ผมไม่นับรวงฟ็อกซี่นะครับมันอาจจะวิ่งไม่เร็วหมายถึงอ่าชิก้าบอนนี่เราวิ่ง,งแป๊บๆปเราก็อาจจะพ้ลละแต่ว่าด้วยร้านที่แคบอย่างนี้ผมบอกเลยผมโลกได้เลยผมลกแบบผมโลกได้เลยครับเอ่อแต่ว네่าที่ผมชอบก็คือพอมันไล่แล้วมันปล่อยครับ ก็คือถ้าหากเราวิ่งแบบว่าวิ่งสับไปสับมาเนี่ยเราสามารถรอดจากพวกมันได้เพราะว่าบางเกมคือมันเห็นแล้วมันเห็นเลยอ่ะไม่ปล่อยกูไปอ่ะวันนี้มันมืดแปลกๆเฮ้ยมันเห็นผมเน้วนะาว้ายไม่เห็นกูจริงด้วย โอเคมาดีแล้วสี่ก้าไปแล้วฮะวุ้ยวุ้ยุ้ยุ้ยช่วยคือผมไม่รู้นะครับว่าการปิดตู้เกมพวกนี้มันจริงๆมันไม่ได้ใช่เพราะมันไม่ได้บอกว่าการที่เราเปิดตู้เกมค้างไว้เนี่ยมันจะผมหมายถึงกินพลังงานนะครับโอเคเราจะอยู่ในห้องยามนะครับจนกว่าเราจะ ชิปหายไวววดเราค่อยวิ่งหนีออกไปก็แล้วกันครับเสียดายนะครับถ้าเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องเนี่ยจะดีมากๆเลยผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าอถ้าหากมันมีเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเล่าเป็นรอยังไงดีนะครับคือถ้าหากบอนนี่มันอยู่ตรงนี้แล้วตะกี้มันมันเข้ามาตรงนี้แล้วมันก็เห็นผมเลยอะคือถ้าหากมาตรงนี้ปุ๊บผมเตรียมปิดประตูด้านขวาผมทันทีเลย อันฟ็อกซี่มองหน้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาสิไม่เอาซิเดี๋ยวนะทำไมหน้าผมน้อยเหมือนกันวะชิบพายมาละแล้วผมคิดว่ามันมาเคาะประตูแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็ไปนะฟ็อกซี่เนี่ยไม่เว้ยมาแล้ว ปิดก่อนเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันพังประตูโอเคกลับถ้าหากมันพังประตูเนี่ยคือแย่เลยผมไม่รู้ว่าว่ามีแค่ฟ็อกซี่ตัวเดียวหรือเปล่าที่พังประตูแต่ว่าเออ วิ่งไปแล้วอืออื้อ้ออีมันจะไปทีละจุดเว้ย เรจุดเว้ยผมรู้สึกฟนาฟีลงแบบนี้เล่นยากมากอะ่ะน,นี่แค่คืนที่สามมะเนี่ยแค่คืนที่สามเลเนี่ย,ยจริงดิ ผมหลอนไปหมดแล้วเห็นแค่เฟดี้ผมก็สติแตกแล้วครับ <c oughs> ผมว่าจะเล่นแบบนี้นะผมต้องเซฟไว้ก่อนเ <c oughs> สียงมันอยู่ด้านซ้ายตลอดเลยวะผมไม่กล้ามองกล้องเลยอะ ฟ, sociedad, ฟ Bref, my, my ını, aha, ็อกซี <k stuffing> ่คือไม่ไม่ว่าที่ไหนฟ็อกซี่จะแท็กเราครับยังไงก็ต้องใช้ประตูคือถ้าหากเรามาทางนี้ประตูมันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่เข้าทางนี้คือฟ็อกซี่มาได้สองทางนะครับปเด็นความยากลำบากชีวิตตะกี้เนี่ยผมคงจะสนใจเฟดดี้ไงฮะ จนแบบว่าคือผมก็หันมาดูฟ็อกซี่บ่อยๆนะแต่ผมก็ไม่เห็นมันมันหายเลยแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมหันมาเช็คแล้วผมไม่หันไปแล้วมันก็วิ่งพอดีซึ่งผมก็ไม่ได้ดูครับว่าฟ็อกซี่เนี่ยมามาทางแคมไหนแล้วเออเราสามารถหลบใต้ตัวได้ไหมไม่ได้ครับแล้วถ้าหากผมโดนเอ่อฟ็อกซี่เล่นเขาให้เนี่ยผมจะผมจะไปซ่อนไหนได้ครับคือถ้าหากเรามองอยู่เนี่ยมองกล้องอยู่แบบนี้ บอนนี่ที่มาจากทางนี้เนี่ยหรือว่าชิก้าที่มาจากทางนี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ออ้ยเสียงพัดลมเริ่มร้อนครับร้อนหมดแล้วแบบชิก้าหรือบอนนี่ที่มาจากทางนี้มันจะเห็นหลังเราเลยครับพอมันเห็นหลังเราปุ๊บมันก็จะแบบสือบอ้ยผิดแล้วผิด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 เปืองไฟโดยใช่เหตุเฮย้ยฮุย อย่บอกนะว่ามันได้ยินเสียงประตูนะ่ะปิดนานแล้วความขึ้นอีกด้วยเอาแล้วเริ่มหลอนแล้วครับคือทุกตัวนี่คือคลาสสิกหมดเลยแต่มาทำให้ผมหลอนได้ขนาดนี้แต่ตอนนั้นมันมองผมที่กล้องเว้ยเพราะว่าผมปิดประตูเหรอ ผมต้องมองสี่กล้องนี้ครับถ้าผมจะเล่นให้จบในไหนนี้ให้ได้นะตรงไหนฝั่งนี้ใช้เสียงเท้าเอา หลอนหมดละบอนบอนี่เฮย้ฮยเฮ้ยเซ็ตมานี่ไหมพระเจ้าผมหลอนหมดละเฟดดี้เหรอ จิก่าบ่าเอ้ยอพอรอนไปก่อนนะพอพอรอนไปก่อนนะตรงกลางโอเคผมเริ่มเล่นไปละ ทุกคนช่วยผมด้วยผมอยากออกไปจากที่นี่แล้วผมไม่ยังอยู่แล้วช่วยผมด้วยครก็ได้ช่วยผมด้วย,วย,วย Help me Đi ra đi ra đi ra Đi lên gặp đi ra đi cha Ơ... Ơ... Bà nèo Bà nèo Chị Poi Chị Poi ตรงนี้ฟกซีอีกโอ,โอ้โอ้เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วตัดจบแบบละครไทยแต่พอจบแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะมีเครดิตขึ้นใช่ไหมล่ะครับ งั้นนี่ครับเครดิตของผมผมต้องขอยกเครดิตให้กับเราเมเบอร์สุดน่ารักของผมทุกทกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียคนข้างหรือว่าคนรักกาแฟก็ตามผมอยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่คอยซัพพอร์ตผมจนมาถึงตอนนี้นะครับและถ้าหากใครอยากจะซัพพอร์ตผมแบบเดียวกับพวกเขาหรือว่าอยากจะเป็นผู้ที่มีเมตตาให้กับผมแล้วก็ผมก็ยินด,ดีนะครับเมื่อสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาในโซเวอร์ดิสคอดกันด้วยนะครับจะได้คุยกันง่ายๆสบายสบาย,บายเป็นกันเองและแน่นอนครับว่าสําหรับเมเบอร์เนี่ยจะได้ดูคลิปปที่่่่เเร็ววกกาาคคนนนดูแแบบติอออยงโ จบแล้วจริงๆครับหากใครอยากทำชาเลนจ์หรือสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับส่วนตัวผมเนี่ยต้องขอหยุดไว้เท่านี้ก็และกันนะครับเนื่องจากผมโดนหมอออกไปสั่งอยู่นะครับถ้าหากผมดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมจะหาเกมสนุกๆแบบนี้มาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับหากอยากให้กำลังใจผมแล้วก็ผมขอคนละไลค์ก็พอแล้วครับแล้วถ้าหากชอบสไตล์คอนเทนต์หรือฟันนแฟนเกมแบบนี้แล้วก็ก็อย่าลืมกดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับถ้าหาก แล้วถ้ากดไลค์ like, ส s c r i b e แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็คงจะหมดเวลาของคลิปนี้แล้วเลยครับไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรแล้วก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะตอนนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบายนะครับ